Baby Bedtime story นิทานเรื่อง นางพญางูทอง กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีงูตัวหนึ่งชื่อว่า นางพญางูทอง นางพญางูทองเป็นงูที่มีความสวยงาม มีเกล็ดเป็นสีทอง และมีพลังวิเศษที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเธอมีความสุขได้ วันหนึ่ง นางพญางูทองได้พบกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่หลงทางเข้าไปในป่า เด็กน้อยคนนั้นชื่อว่าต้น เขาร้องไห้ด้วยความกลัวและหิวโหย นางพญางูทองรู้สึกสงสาร และตัดสินใจช่วยเหลือต้น นางพญางูทองใช้พลังวิเศษของเธอเพื่อเรียกสัตว์ป่าจำนวนมาก ให้ไปหาอาหารให้ต้นกิน ต้นกินอาหารที่สัตว์ป่าหามาให้จนอิ่มแล้วจึงพูดว่า ฉันขอบใจมากเลยนะ นางพญางูทองและสัตว์ป่าที่หาอาหารมาให้ฉันกิน แต่ตอนนี้ฉันอยากกลับบ้าน ขอให้สัตว์ป่าและนางพญางูทองช่วยฉันหน่อยได้ไหม นางพญางูทองใช้เกล็ดสีทองของเธอส่องแสงสว่างเพื่อส่องหาทางกลับบ้าน และให้สัตว์ป่าน้อยใหญ่ช่วยเดินทางเป็นเพื่อนเพื่อนำต้นกลับบ้าน ต้นรู้สึกขอบคุณนางพญางูทองมาก และสัญญาว่าจะกลับมาช่วยเหลือเธอในอนาคต หากเธอต้องการความช่วยเหลือ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกัน และต้นก็กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย วันเวลาผ่านไปหลายปี ต้นเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มและกลายเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ในวันหนึ่ง ต้นเห็นชาวบ้านคนหนึ่งกำลังจับงู เมื่อต้นเดินเข้าไปใกล้ๆก็พบว่างูที่ชาวบ้านจับมานั้นคือนางพญางูทอง ต้นจึงรีบไปพูดกับชาวบ้านว่า พวกท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ จับพญางูทองมาทำไม พญางูทองเป็นผู้มีบุญคุณกับเรานะ เราขอให้ปล่อยไปได้ไหม เมื่อชาวบ้านได้ฟัง ก็ยอมปล่อยนางพญางูทองให้กลับเข้าไปในป่า นางพญางูทองหันมาขอบคุณต้นและขอบคุณชาวบ้านที่ยอมปล่อยเธอเข้าไปในป่า แท้ที่จริงแล้วที่ชาวบ้านจับนางพญางูทองได้ นั่นเป็นเพราะว่านางพญางูทองได้ลองใจต้นและชาวบ้าน ว่าชาวบ้านและต้นจะมีน้ำใจและมีความซื่อสัตย์มากน้อยแค่ไหน เมื่อต้นและชาวบ้านยอมปล่อยเธอให้กลับเข้าไปในป่า เธอจึงรู้สึกซาบซึ้งใจและสัญญากับต้นและตัวเองว่า เธอจะเป็นเพื่อนกับต้นและจะคอยช่วยเหลือปกป้องต้นตลอดไป ในวันหนึ่ง หมู่บ้านของต้นถูกโจมตีโดยโจรร้าย ต้นไม่รู้จะทำอย่างไร จึงนึกถึงสัญญาที่เคยให้ไว้กับนางพญางูทอง เขาจึงเดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาเธอ เมื่อนางพญางูทองทราบเรื่อง เธอใช้พลังวิเศษของเธอเรียกสัตว์ป่ามาช่วยปกป้องหมู่บ้าน และใช้เกล็ดสีทองของเธอสร้างกำแพงป้องกันโจรไว้ โจรร้ายพ่ายแพ้ และกลับไปในที่สุด หลังจากนั้นมาหมู่บ้านก็อยู่กันอย่างปลอดภัย นางพญางูทองกับต้นก็ยังคงเป็นเพื่อนกันและช่วยเหลือกันเสมอ ป่าลึกแห่งนั้นก็กลายเป็นที่สงบสุขสำหรับทุกคนที่อยู่อาศัย และนี่คือนิทานที่สอนให้รู้ถึงความเมตตาและความซื่อสัตย์ในการช่วยเหลือผู้อื่น ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ